เออ เออ
ตบมือให้น้องหน่อยค่ะ
คือไม่เต้นสักตาหนึ่ง
อันนี้เป็นการสาธิตนะถ้าสมมติน้องคนไหนที่โดนเรียกลงมาแล้วไม่กล้าเดี๋ยวพี่จะเรียกพี่บ้านมาแทนค่ะ
ไม่เต้น เป็นผู้หญิงผู้ชายวะ
ต่อไป
ไม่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 
ขอบคุณพี่อาสาด้วยค่ะ ทุกคนหอมไหม
ไม่
หอมมากใช่ไหม ต่อไปมาเรียนเรื่องนี้ก่อนเกมปูลงรู
อะไรนะ
พี่จะสาธิตแบบพี่ต้อมก่อนนะ
อะไรนะ ไม่ เกมอะไรวะแปลกๆใช่ไหมคน
ปู เดี๋ยวขอพี่สาธิตด้วยค่ะพี่สาธิตพี่สาธิตพี่สาธิต
เออ
พี่สาธิตพี่สาธิต
เออ เออเออ
พี่สาธิตพี่สาธิต
อ้าวมันมีแต่ผู้หญิงเหรอรอบนี้
เกมลงรูก็คือเดี๋ยวพี่จะ
ผู้ชายด้วย
มันจะมีมันจะมีคนสาธิตหมดเลยนะ
ตุ๊ด
ใช่เหรอ
เช่น
อ่านี่ไม่ใช่
พอพี่บอกว่าปู ทุกคนจะต้องทำแบบนี้ปู เอาทำตามทำตามทำทุกคนเลย ปู ทำมือขวานะมือขวามือขวา
เออ
ปู พูดได้พูดด้วยพูดด้วย
อะไรนะ
ปู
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 ทุกคนเข้าใจไหมปู
ปู
ต่อไปมือซ้าย ลง
ลง
ลง ก็คือจะทำเอามือซ้ายมา
นี่ไงแบบนี้
ชี้ลงไปในมือของปูนะคะ เอาใหม่
ชี้ลงไปในมือของกู
ลง ลง
ลง
แล้วพี่จะบอกว่าวีทุกคนเอาไปถูบนมือปูค่ะวี ทุกคนพูดด้วยวี แล้วพอพี่บอกว่าบอกว่าลูก
เชี่ยอะไรเนี่ยเกมอะไรวะเนี่ย
หยิบไปเลย
เอ้ย เราเรายิก
โอเคไหม
เฮ้
อ่ะอ่ะเดี๋ยวพี่ลองให้พี่สาธิตลองอีกทีหนึ่งอ่ะพี่สาธิตลอง
เออ
ปู
โฟเคมาก
ปู ปู
โฟกัสเลยโฟกัสเลย
ลง
มันจ่อ
ลง ลง อี
เฮ้ยยัง ยังไม่จบทีแล้วหยิบหนีบมือทำไม
ถ้าใคร
ยังไม่จบที
เราโปรเราแฮกแมป เอ้ยเราจับอะไรอ่ะ
อ่ะได้ไหมได้ไหม
ทูเบอร์ไงทูเบอร์หกสิบสามไง
พร้อมไหมพร้อมไหม
ทูเบอร์หกสิบสาม มิฟซิตี้
พร้อมไหมพร้อมไหม
ไม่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 
เดี๋ยวจะให้พี่สภาตรงนี้นะคะไปจับผิดน้องเลยว่าน้องคนไหนทำผิดบ้าง
มาแม่งวิ่ง